สวัสดีครับวันนี้นะครับ พบกับแขกรับเชิญพิเศษอีกเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ก็ได้รับเกียรติจาก บรรดาเมียของคุณชำนาญทั้ง3ท่านนะครับที่จะมาโชว์สเต็ปแม่บ้านให้พวกเราดูกันนะครับผมขอเชิญท่านแรกก่อนเลยนะครับผมคุณเจนครับ ครับขอเชิญคุณเจนแนะนำตัว
เจนค่ะ
นิดนึงครับ
เจนค่ะ
โอเคครับผมต่อไปนะครับขอเชิญคุณนุ่นนะครับมาแนะ โชว์ด้านหน้าเลยครับ ครับขอเชิญคุณนุ่นแนะนำตัวนิดนึงนะครับ
นุ่นค่ะ นุ่นค่ะ
ครับโอเคครับท่านต่อไปเลยนะครับผมก็ขอเชิญคุณโบนะครับผมท่านสุดท้ายนะครับขึ้นมาบนเวทีเลยครับ โอเคครับขอเชิญคุณโบแนะนำตัวนิดนึงนะครับผม
โบค่ะ โบค่ะ
โอเคครับต่อไปนะครับผมก็จะ ให้ทั้ง3ท่านนะครับโชว์สเต็ปได้เลยนะครับผมโอเคครับเริ่มเลยครับ music มา
เจนค่ะ เจนค่ะหนูชื่อเจนมากับนุ่นแล้วก็มากับโบ นุ่นค่ะ นุ่นค่ะ หนูชื่อนุ่นมากับเจนแล้วก็มากับโบ โบค่ะ โบค่ะ หนูชื่อโบมากับนุ่นแล้วก็มากับเจนลันลันลาลันลันลันลาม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 าออกมาเต้นลันลันลาลันลันลันลาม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 าออกมาเต้น super วาเลนไทน์ super วาเลนไทน์เชิญร่วมใจสนุกกันทุกทุกคน super วาเลนไทน์ super วาเลนไทน์เชิญร่วมใจสนุกกันทุกทุกคน ขอบคุณค่ะ
โอเคครับผมก็วันนี้นะครับขอขอบคุณทั้ง3ท่านมากเลยนะครับผมบ๊ายบายครับโอเคครับ